สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับผม กับแอดตี๋นำโชคพารวยนะครับผม วันนี้ก็จะพามารับชมแนวทางหวยลาวพัฒนานะครับผม ในงวดประจำวันที่ 20 มิถุนายน 2568 ก่อนจะไปรับชมรับฟัง ก็ฟังคำเตือนนะครับผมจากทางช่อง คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง นำเสนอแนวทางเพื่อความบันเทิง ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะครับผม แอดมินก็จะสรุปผลของงวดประจำวันที่ 18 นะครับผม สำหรับวันที่ 18 ตัวเด่นของแอดมินหลุดไปนะครับผมต้องขอโทษนะครับผม 2 งวดแล้วนะครับผม แต่สูตรของแอดมินไม่น่าหลุดถึง 3 งวดนะครับผม ก็รอลุ้นกันนะครับผม เลขที่ออกนะครับผม 054822 สำหรับ 05 เป็นล่างชุด 6 ตัวนะครับผม ทางสปป.ลาวจะเอา 05 เป็นเกณฑ์ล่างนะครับผม แล้วก็ 48 เป็นล่างชุด 4 ตัว แล้วก็ 822 เป็นชุด 3 ตัวบน มาเฉพาะชุดวินนะครับผม ถือว่าหลุดนะครับผม ก็ไปต่อเลยนะครับผมสำหรับวันที่ 20 ชอบก็ค่อยตามนะครับผม ตัวเลขแนวทางมีเข้ามีหลุดนะครับผม สำหรับเลขเด่นในตารางนะจะมี 0 7 2 9 4 8 แอดมินจะฟันให้อยู่ที่ 0 4 และก็ 2 0 จะมี 0 2 0 4 0 5 0 7 แล้วก็ 08 สำหรับ 4 นะครับผม 41 45 46 47 แล้วก็ 49 สำหรับ 2 21 24 25 27 แล้วก็ 28 สำหรับสายเบิ้ลนะครับผมมี 00 44 และก็ 88 สำหรับ 3 ตัวนะครับผมเป็นชุดวินในตารางนะครับผม 978 102 405 649 341 821 และก็ 042 สำหรับตัวเน้นตัวเจาะนะครับผมจะมี 02 04 08 สำหรับ 4 มี 41 45 47 2 มี 21 24 และก็ 25 เบิ้ล 4488 นะครับผม สำหรับ 3 ตัว 978 102 649 821 แล้วก็ 042 FC พี่น้องที่เข้ามาแล้วนะครับผมก็อย่าลืมนะครับผมกดเลิฟกดไลค์กดติดตาม ให้กับแอดตี๋นำโชคพารวยด้วยนะครับผม เพื่อจะได้เป็นกำลังใจ ในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผม สุดท้ายนี้ก็ขอ FC พี่น้องมีแต่ความโชคดี เฮงๆปังๆนะครับผม ดูแลสุขภาพด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ